คลิปนี้นะคะแอดจะมาพูดถึงคะแนน World Ranking นะคะหลังจากที่ไทยแพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตแอดจะมาบอกคะแนนหรือ World Ranking อันดับโลกนะคะของไทยที่แข่งกับคู่ต่อสู้หลังจบเกมในแต่ละแมตช์ทุกๆนัดเลยนะคะคะแนนอันดับโลกของไทยกับตุรกีนะคะที่แข่งกันไปในนัดแรกแอดก็มีทำคลิปไว้แล้วนะคะย้อนดูประมาณ 2-3 คลิปนะแต่เดี๋ยวแอดจะมาบอกในคลิปนี้ด้วยค่ะทุกคนพร้อมฟังหรือยังคะไปฟังกันเลยค่ะนัดแรกนะคะเราแข่งพบกับตุรกีนะคะไทยพบกับตุรกีในวันที่ 24 กันยายน 2565 ก่อนหน้านั้นนะคะล่าสุดที่คะแนน World Ranking อันดับโลกของเรานะคะคือระหว่างไทยพบกับตุรกีในรอบ 8 ทีม final ของ Volleyball Nations League หลังจากนั้นมาพบกันในวันที่ 24 กันยายนนี้ในการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเลยเราชนะตุรกีได้นะคะ 3-2 เซตคะแนนอันดับโลกของเราพุ่งจากเดิม 11.82 คะแนน คะแนนเดิมนะคะอันดับโลกเดิมตอนที่ไทยแข่งกับตุรกีรอบ final VNL Volleyball Nations League ไทยมี 204 คะแนนอยู่อันดับที่ 14 ครั้งนี้มาพบกันอีกคะแนนไทยบวกเพิ่มนะคะ 11.82 และคะแนนอันดับโลกขึ้นจาก 204 เป็น 216 แต่ยังคงรั้งอันดับเท่าเดิมคือ 14 และเมื่อคืนวันที่ 28 กันยายน 2565 ไทยพบกับโปแลนด์เวลา 1:30 ทุกคนน่าจะได้ดูกันเพราะมีรีรันเมื่อเช้านี้ด้วยตอน 9:30 ไทยแพ้ให้โปแลนด์ 0-3 เซตซึ่งแต่เดิมใช่ไหมคะไทยชนะตุรกีได้คะแนน 11.82 บวกเพิ่มขึ้นมาและพอไทยมาแพ้โปแลนด์ 0-3 เซตเนี้ยมันมีผลต่อคะแนนของไทยมากคะแนนไทยติดลบทันที 11.02 แทบจะเหมือนไม่ได้แข่งมาเลยนะคะแทบจะเหมือนไม่ได้ชนะตุรกีมาเลยเพราะว่าชนะตุรกี 11.82 มาแพ้โปแลนด์ลบ 11.02 ทำไมคะแนนของไทยถึงถูกลบเยอะแบบนี้ลบเหมือนกับที่เราชนะตุรกีเลยอ่ะคือลบเยอะมากก่อนการแข่งขันระหว่างไทยกับโปแลนด์นะคะโปแลนด์อยู่อันดับ 13 ไทยอยู่อันดับ 14 อันดับใกล้เคียงกันมากคืออันดับติดกันเลยและเรามาแพ้ให้โปแลนด์ 0-3 เซตดังนั้นคะแนนย่อมมีค่าลบอะมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเป็นอันดับที่ติดกันพอแพ้ 0-3 เซตปุ๊บมันเลยลบลงเยอะมากคือเหมือนจะยกตัวอย่างว่าถ้าไทยแพ้อันดับที่สูงกว่ามากๆอย่างเช่นอะไทยแพ้สหรัฐคะแนนของไทยก็จะลบลงหรือลดลงไม่มากซึ่งถ้าไทยแพ้อันดับที่สูงกว่ามากๆก็จะลดลงน้อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างเช่นสหรัฐแต่อันเนี้ยไทยแพ้โปแลนด์ซึ่งมีอันดับใกล้เคียงกันคือติดกันเลยทำให้ยิ่ง 0-3 เซตอย่างเงี้ยคะแนนของไทยจะลบลงเยอะมากและก็ลบลง 11.02 และทำให้คะแนนโปแลนด์ก็บวกขึ้นเท่ากับที่เราถูกลบค่ะนั่นก็คือคะแนนโปแลนด์บวกขึ้น 11.02 ไทยถูกลบ 11.02 อันดับโลกของโปแลนด์จาก 13 บวกเพิ่มขึ้นไปเป็น 12 ทันที และทำให้คะแนนของไทยนะคะ จากที่เอาชนะตุรกีมาได้เพิ่มขึ้น 216 คะแนนใช่ไหมพอมาแพ้โปแลนด์ถูกหักลบไปตอนนี้ก็เหลือเท่าเดิมเลยค่ะ 205 คะแนน เพิ่มขึ้นมา 1 จากแต่เดิมแข่ง VNL รอบ 8 ทีม final ไทย 204 ตอนนี้คะแนนของไทยก็คือ 205 นะคะ อย่างที่แอดบอกนะคะว่านัดของไทยพบกับโปแลนด์และนัดที่แข่งที่โปแลนด์เนี้ยคือนัดชี้ชะตาของไทยทุกนัด คือเป็นนัดที่สำคัญมาก เพราะทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้แจ้งว่าถ้าไทยชนะโปแลนด์ได้ จะเป็นโอกาสที่มันเปิดกว้างให้ไทยเข้าสู่รอบ 2 มากยิ่งขึ้น คืออย่างที่แอดได้พูดนะคะว่าไทยต้องชนะเต็งๆอ่ะ3นัด ถึงจะแบบไม่เสี่ยงแล้วก็เข้ารอบ 2 ได้ทันที ดังนั้นพอเรามาแพ้โปแลนด์ใช่ไหมคะ ทีมที่สำคัญที่สุดต่อจากเนี้ยนั่นคือโครเอเชียและเกาหลีใต้ ถ้าจะพูดตรงๆเลยนะคะ ตามหลักตรงๆเลยคือไทยจะเข้ารอบ 2 ได้ ต้องชนะโครเอเชียและเกาหลีใต้ ส่วนโดมินิกันถ้าชนะคือกำไรล้วนๆ เหมือนที่ไทยชนะตุรกีแอดมองว่าโอ้โหนั่นคือแบบพีคมากเลยนะ นั่นคือกำไรของไทยมากที่เอาชนะตุรกีมาได้ เพราะตอนแรกนะคะ ทางโค้ชและทางสมาคมก็เหมือนจะบอกว่าถ้าเอาชนะได้อะจะมี 3 ทีมนั่นก็คือโปแลนด์ โครเอเชีย และเกาหลีใต้ ซึ่งพอไทยมาชนะตุรกีได้นัดแรกอะกำไรมาก ดังนั้นนะคะ ถ้าจะไม่ให้เสี่ยงคือพูดตรงๆเลยตามหลักที่มันจะเกิดขึ้นเลยอะไทยต้องชนะโครเอเชียและเกาหลีใต้ให้ได้ ซึ่งเป็นนัดที่ติดต่อกันเลย โครเอเชียกับเกาหลีใต้ เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า ถ้าสมมุติมันเกิดอะไรกับโครเอเชีย เช่น โครเอเชียชนะตุรกี โครเอเชียชนะเกาหลีใต้ขึ้นมา หรือแม้แต่กระทั่งโครเอเชียชนะไทย โครเอเชียคือขึ้นเลย หรือว่าเกาหลีใต้ชนะโครเอเชีย เกาหลีใต้ชนะไทย เกิดขึ้นแบบนี้คือทีมอันดับของไทยในกลุ่ม B ที่เขาจะเอาแค่ 4 ทีมอันดับที่ดีที่สุดขึ้นอ่ะ ไทยก็จะตกเลย เพราะตอนนี้ไทยอยู่อันดับ 4 ของกลุ่ม B อยู่นะคะ คืออันดับที่แบบอ่ะคุณจะได้เข้ารอบ 2 แล้ว แต่ก็รอแมตช์ที่จะแข่งกับโครเอเชียเกาหลีใต้และโดมินิกัน ดังนั้นก็ย้อนกลับมาคำพูดเดิมค่ะ เต็งๆเลย ถ้าไทยจะเข้ารอบ 2 ให้ได้ ต้องชนะโครเอเชียและเกาหลีใต้ เพื่อไม่ให้เกิดการเสมอของแต่ละทีมเท่ากันและไปนับเซต ซึ่งการนับเซตการนับคะแนนของเซตอะนะคะ ถ้าทีมไหนเสมอกันมันค่อนข้างที่จะลุ้นอะลุ้นเกินไปคือโอ้โหไม่ไหว คืออันนี้แอดก็นำมาวิเคราะห์นะคะ ว่าถ้าเป็นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นและไทยจะเข้ารอบ 2 จะต้องทำยังไงต่อไปนะคะ มันเป็นหลักตามความเป็นจริงของแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอลศึกชิงแชมป์โลกนี้อยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูเป็นแมตช์แมตช์ไปนะคะ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอเพียงให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทำผลงานออกมาได้เต็มที่ตามการบ้านที่ซ้อมไว้กับโค้ชตามระบบทีมตามระบบโครงสร้างที่ได้ฝึกซ้อมกันมานะคะ และเชื่อว่าไทยพบกับโครเอเชียเย็นวันนี้วันที่ 28 กันยายน 18:45 น.คาดว่าไทยจะทำผลงานได้ดีและเอาชนะโครเอเชียได้ตามที่ทีมชาติไทยและสตาฟโค้ชหวังไว้แน่นอนค่ะ นักกีฬาและโค้ชหวังว่าจะชนะโครเอเชียได้ แฟนๆวอลเลย์บอลจะหมดหวังได้อย่างไรล่ะคะแอดชอบประโยคนึงของคนที่มาเมนนะคะ ที่บอกว่าสาวไทยก้าวผ่านโปแลนด์และเตรียมตัวก้าวไปข้างหน้าเพื่อชัยชนะในแมตช์ต่อไป คือมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ต้องจมกับอดีตนะคะทำอนาคตที่จะถึงเนี้ยให้ดีที่สุด ขอกำลังใจแฟนๆวอลเลย์บอลอย่างเต็มที่หน่อยค่ะ เม้นให้กำลังใจส่งกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทำผลงานออกมาได้ดีในการพบกับโครเอเชีย เย็นวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2515 เวลา 18:45 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint 23 ใครดูทีวีไม่ได้ search อินเทอร์เน็ตนะคะ ในโทรศัพท์ว่าดูทีวีช่อง 23 เข้า World Wide Web ของ Workpoint ได้เลยดูสดได้ทันที ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันพบกับโครเอเชีย เย็นวันที่ 28 กันยายนนี้ด้วยค่ะ